โกกระป๋องที่เชียงคาน อัปเดตเชียงคาน สองพันยี่สิบห้า จังหวัดเลย พานอนที่พักสุดชิคติดวิวแม่น้ำโขง ราคาไม่แพง ว้าวแล้วก็ไป เมือง slow life แห่งภาคอีสานต้องยกให้เชียงคานวันนี้เลือกจองห้องพักที่เสน่ห์เลย
วันนี้
เสน่ห์เลยมีที่พักหลากหลายสไตล์ให้เราเลือก เป็นห้องพักที่น่ารักและมีสไตล์ไม่เหมือนใครเข้าเช็คอินประมาณบ่ายสองครึ่งนะครับ
ปอง
พนักงานก็พาป๋องเดินไปที่ห้องพัก ซึ่งห้องพักเนี่ยก็จะติดวิวแม่น้ำโขงเลยทุกคน
แล้วก็
ติดทางเดินด้วย เป็นห้องพักที่ใกล้ชิดวิวแม่น้ำโขงมากๆ
ห้องนี้
ราคารวมอาหารเช้า หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อคืน อาหารเช้าจะเป็นคูปองคนละ หกสิบ
เดี๋ยวพา
บาทไปดูในห้องว่าน่ารักแค่ไหน พอเปิดห้องไปปุ๊บประตูเราจะมี สอง ชั้นนะครับ ถอดรองเท้านิดหน่อย พอเปิดเข้าไปปั๊บนะครับ ก็จะเห็นเตียงก่อนเลย แล้วก็ทีวี แอร์ ตู้เย็นอะไรใดๆ ของครบครันมาก เห็นเพดานเตี้ยๆไหมทุกคน ขอนะครับ สงวนให้กับคนที่สูงไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เพราะไม่งั้นคุณจะหัวชน ยิ่งเปิดเข้าไปในห้องน้ำสำหรับสเมิร์ฟเลย เอางี้ดีกว่า ป๋องนะครับ สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หัวแทบชนแล้ว แต่มันน่ารักมาก feel ห้องใต้หลังคาว้าไปที่ตรงหน้าห้องก็จะเป็นกระจกกลมๆแบบนี้ให้เราดูวิวแม่น้ำโขงทุกคนสวยมาก
พอเราวาง
คนนะก็จะเดินผ่านไปผ่านมาผ่านกระจกเราเนี่ยเราก็ say hi hello massage เดี๋ยวพาไปดูวิวหน้าห้องกัน ประตูอย่างที่บอกไปมี สอง ชั้น feel แบบต้องบล็อกประตูอีกชั้นหนึ่งเพื่อความปลอดภัยนะครับ พอออกไปปุ๊บ โอ้โห เป็นวิวแม่น้ำโขงแบบสุดลูกหูลูกตา เวลาตอนเย็นอะบอกเลยว่าสวยมาก พระอาทิตย์สะท้อนกับผืนผิวแม่น้ำ อุ้ยสวยมากเราเต็มอิ่มแล้วก็อิ่มเอมกับวิวแม่น้ำนะครับที่ห้องพักของเรา
พอ
ตอนเย็นแน่นอนทุกคนจะต้องไปเดินที่ตลาดนัดคนเดิน ด้วยว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยนะครับ ของขายก็เต็มไปหมด แล้วก็มีเทศกาล มีรถแห่ มีนู่นนี่นั่น วันนี้เป็นวันอะไรไม่รู้ทุกคน เป็นวันเลิกยามงาม เลิกงาม <laughs> อะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่าเป็นวันดีนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นวันทำบุญใหญ่ เขาเรียกว่าผีขุนน้ำ ผีขนน้ำไหมใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับ
ถ้าใคร
วันที่สามพฤษภาเนี่ยเขาแห่อะไรกัน feel ทำแบบกฐินสร้างวัด ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เนาะมาแต่งตัวคล้ายๆผีตาโขนหรือเปล่าก็ลำไปกับขบวน
แล้ว
โอ้โหได้ feel ดีสุดๆ นอกจากเราจะยืนถ่ายด้วยเราก็ลำไปกับเขาสนุกไปกับเขาด้วยนะเราเดินต่อไปเรื่อยๆถนนคนเดินไม่น่าเชื่อว่ามันจะยาวขนาดขายเยอะมาก
นะฮะ ของ
โดยเฉพาะพวกกุ้งเสียบหอยเสียบอะไรอย่างเงี้ยที่เป็น signature ของเขาทุกคนเนื้อหวานมาก
อร่อย
และที่หวานไปกว่าเนื้อหอยนะครับ นั่นก็คือน้องที่ดีดพิณกริ๊งกริ๊งกริ๊งอืมน่ารัก เราก็เดินไปเรื่อยๆแต่เตร่ทุกคนบอกเลยว่าปล่อยใจไปกับวันนี้ชิลมาก
มัน
แล้วก็เป็นเมืองที่ slow life สุดๆ อยากมาหน้าหนาวมากเพราะมันจะได้อีก
เพราะ
feeling หนึ่งแน่นอนอีกอย่างหนึ่งที่อร่อยคือน้ำแตงโมสุชิลาทุกคนอยากให้ทุกคนลองกิน
มันมี
พอเสร็จปุ๊บเราก็กลับมานอนที่ห้องเนาะ เพราะว่าเดินเหนื่อยแล้วไฟจากห้องพักให้ดูว่าถ้าทุกคนเดินผ่านห้องเราเนี่ย
เดี๋ยวจะเปิด
คุณก็จะเห็นเราแบบนี้เอง นะครับ โอเค มาเที่ยวกันเยอะๆ